ผมเห็นตารางการหาเสียงของนายทักษิณชินวัตร ในการลงพื้นที่ปราศัยหาเสียงให้กับผู้สมัครนายกอบจ.หลายแห่ง ก็ต้องยอมรับความจริงว่า นายทักษิณยังขลังอยู่ ยังสามารถเรียกคะแนนนิยม สร้างคะแนนให้กับผู้สมัครนายกอบจ.ได้ ถ้าไม่ขลังก็คงจะไม่มีผู้สมัครคนใดเรียกร้อง ให้นายทักษิณลงพื้นที่ไปหาเสียงให้ ซึ่งเดินสายมากยิ่งกว่าหัวหน้าพรรค เพื่อไทย หรือนายกรัฐมนตรีคือนางสาวแพทองธารชินวัตรด้วยซ้ำไป แค่นี้ก็รู้ได้ว่าใครคือนายกตัวจริง และใครคือผู้มีบารมีทางการเมืองที่แท้จริงครับ สำหรับการเลือกตั้งในประเทศไทย ทุกระดับ ก็ต้องยอมรับว่ามีปัจจัยเงินเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นการต่อสู้กันระหว่างบ้านใหญ่ กับบ้านใหญ่ จะเห็นการตีเมืองขึ้นกัน ในการแข่งขันสนามนายกอบจ.หรือสนามท้องถิ่น ระหว่างบ้านใหญ่พรรคเพื่อไทย กับบ้านใหญ่ภูมิใจไทย ในพื้นที่ภาคเหนือ และก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพราะนอกจากการใช้ กระแส สร้างกระแส มีกระสุนสาดเข้าใส่แล้ว ก็ยังมีอำนาจรัฐ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ในการเลือกตั้ง อย่างที่เราเห็นกันอยู่ครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้ เคยมี การสร้าง นครโมเดล ในการเลือกตั้งนายกอบจ.นครศรีธรรมราชให้เห็นกันอยู่ ว่ากระแสสามารถเอาชนะกระสุนได้ จึงมีการนำเอานครโมเดลไปใช้ในหลายจังหวัด แต่ว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในทุกจังหวัด เพราะว่าปัจจัยเงื่อนไข มันแตกต่างกัน ในบางจังหวัดเป็นสู้กันระหว่างบ้านใหญ่ต่อบ้านใหญ่ จึงทำให้มีการสาดกระสุนกันอย่างไม่ยั้ง บางจังหวัดก็เป็นเรื่องของบ้านใหญ่ที่ถูกถล่มด้วย บ้านเล็กบ้านน้อยหรือว่ากลุ่มอิสระ ที่จะโค่นล้มบ้านใหญ่ พอรอดูว่าผลการเลือกตั้ง ท้องถิ่นครั้งนี้จะเป็นดัชนี ที่จะวัดความขลังความนิยมของบ้านใหญ่ ว่ายังมีอยู่หรือไม่ เพื่อที่จะให้ พรรคการเมือง เข้าไป จับจองยึดบ้านใหญ่ เพื่อจะใช้ บ้านใหญ่ เป็นผู้สมัคร ในสนามเลือกตั้งปี 2570 ผลการเลือกตั้งครั้งนี้ก็เป็นการวัดกันว่าบ้านใหญ่ในแต่ละจังหวัดจะขลังจริงหรือไม่ วันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ก็รู้กัน ว่าบ้านไหนใหญ่บ้านใหญ่หลังไหน ยังคงความเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในจังหวัดอย่างแท้จริงครับ